ไม่ได้ดู เฮ้ย มาครับวันนี้มาหายิงปลา หมายป่าบัวกัน เราชมผลงานนะครับว่า จะมีผลงานให้ชมกันไหม ครับ เอากับปืนศูนย์ ช่องปอโคราช โอ้โห ดูเล็ก เทสเฉยนะครับ ไม่โดนเฉยเลย โอ้โหรอด บ้าเอ้ย ปลาขึ้นจิ๊บยิ่งรอด ขึ้นมาเจอเลยครับฝูงปลากระสูบ ให้ลองยิงดูจะโดนไหม ไม่โดนเฉยเลยอุ้ย ปลาช่อนนี่หว่าเชี่ย โอ้โห ปลาช่อนใหญ่ อยู่ข้างปลากระสูบเลย เจ้ยมองว่าเห็น นึกว่าท่อนไม้ โอ้ เชี่ย ยิงไปมันยังไม่ตื่นเลยเพิ่งวิ่งไปนี่ ไป ปลานิล น่าจะใช่ ใช่จริงด้วย ใช่จริงด้วย โดน โดนนะครับโดนโดนโดน ที่แรกก็นึกว่าไม่ใช่ มองไปมองมามันปลานี่หว่า โดนแล้วโดนแล้ว เต็มเต็มครับโอ้โหใสสวยเลย อันนี้ไซส์สวยๆเต็มเต็ม นะครับ เก็บปลาก่อน โดนไหมโอ้โหไม่โดน ปลาลงไปก่อน ดำเลยว่ะนะ เฮ้ยโดนเฉย เฮ้ยโดนว่ะ นี่นึกว่าไม่โดน โหหวานเจี๊ยบเลยแบบนี้ กลางลำ ใส่สวยพร้อม โอ้ โหบนแต่7-8 ขีดเลย เชี่ย ไซส์โคตรใหญ่ ดูดิ ของแท้ นึกว่าไม่โดนนะที่แรกอะ โดนเฉยเลย ปลาไม่วิ่ง นี่ อะไรไว้ตัว โอเค อะล็อก
ไปเป็นแล้วก็คุ้มค่าน้ำมันให้บ่ไป
นี่ครับ
โอ้ยกเป็นหลาย
เฮ็ดทานไว้ถาไปยิง
บ่มีเรือ
โชว์เนี้ยใส่ปลาคอ ปลาคอการล็อกปลาวัด ปลานิลปลานิล มาเป็นฝูงเลย โอ้นี่นี่นี่ นี่ฝูงหนึ่ง ข้างหลังยังไม่รู้ดำๆอ่ะ โอ้ฝูงนี่ ที่ข้างหลังดำ ข้างหลังตัวใหญ่กว่า นี่บอกว่าโดน เฮ้ย เชี่ย ว่าโดน โอ้ โหลอยหัวเลยว่ะ เชี่ยเอ้ย โอ้โห ใส่งามเลยบัด โดนดิ เน้นเน้นเน้น เน้น โอ้ ก็จะโดน อ้วนตุบ ขออภัยนะครับ เป็นหวัดช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย อ้วนตุ๊บ มันใส่ปลาครับ โดน เต็มเต็ม ใส่ปลาหรือใส่เนี่ยยิ่งกว่าโดนก็โอ้เงืดครับ เงืดจะขวาครับเว้ย ปลาลอยรอดแล้วครับ อู้ว่าถือ เราทองมันนิดเดียว อืม ปืด มันใส่โล่มันทีนี่ ครึ่งโล อือ งอครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ว้าย
เอาน้องมาถ่ายรูป นกกระทายข้างหลังนี่หลอกป่าวัด ไว้วิ่ง
งอครับ ปลา
แบบนี้ครับเข้า
เหมือนยิ่งมาในดอกปลา เอ้ย
แผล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  แผลแผล
ต้องแผลครับ
แผลแผล
เดี๋ยว แผลหัวกันเด้อนี่ อย่างนี้มาในดอกปลา มันเหม็นข้าวมึงดิ
ทางขั้ว
มึงซื้อนี่ ล็อกปลาวัดเดี๋ยว หวานเจี๊ยบ
ตัวนี้มันขึ้นเนี่ยมันเดือด แล้วมันขึ้นมาอีกเนี่ยมันอีศพไงตัว